สวัสดีค่ะ ยินดีที่เข้ามารับชมกันอีกนะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่ง กดหินต่อเลย
สร้างประชากรเพิ่ม
สร้างคนอีก คนนี้เก็บทอง สร้างคนอีก
สร้างประชากรเพิ่ม ปลูกข้าว
มา
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวปลูกข้าว สร้างอาหารสิ เราโดนบุกละทหารไปจัดการเดี๋ยวนี้เร็ว
ศัตรูบุก
คุ้มกันประชาชนของเราไว้
มาเพียบเลยสงสัยยกมาทั้งกองทัพแล้วมั้งเนี่ย
ศัตรูบุก ทหารไปจัดการเดี๋ยวนี้เร็ว
ตอนแรกนึกว่ามาคนเดียวที่ไหนได้
คุ้มกันประชาชนของเราไว้
มาทั้งกองทัพ สร้างอาหาร
สร้างนักยิงธนูและทหารขี่ม้า
สร้างอาหาร
เยอะๆเลย
สร้างอาหาร
ศัตรูบุกศัตรูบุก โอ้ย ทหารขี่ม้าเต็มเลย ม้าจัดเต็มมาก ทหารเราตายเรียบหมดเลยอ่ะ ทำไมทหารเราอ่อนแอจังเลย
ตีแหแก่แน่เลยงานนี้
ถอยก่อนเร็ว ทหารเรามีมากพอ จัดเต็มมาก เราต้องเก็บทหารไว้ปกป้องประชาชน สร้างทหารเพิ่ม เยอะๆเลยเท่าที่ทำได้ แต่ก็เยอะไม่มากพอเท่าฝั่งตรงข้าม
ปลูกข้าว ทหารจึงเดินมาข้างหน้า
สร้างทหารเพิ่ม ประชาชนทั้งหมดมาเก็บแร่ทองเดี๋ยวนี้เลย มาขุดแร่ทอง อ้าว ยืนนิ่งทำไม เจอศัตรูบุกเลยไม่ปลูกข้าวต่อเลย ปลูกข้าวเดี๋ยวนี้ ทหารมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เร็ว สร้างทหารเพิ่ม สร้างทหารเพิ่ม ทหารมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เร็ว สร้างทหารเพิ่ม สร้างทหารเพิ่ม เยอะๆเลยเท่าที่ทำได้ แต่ก็เยอะไม่มากพอเท่าฝั่งตรงข้าม
ไปเลยไปตัดต้นไม้
ช่วยกันตัดต้นไม้เร็วๆ ทหารมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เร็ว มาเก็บแร่ทองเดี๋ยวนี้เลย
คนนี้
มาขุดแร่ทอง
เก็บทอง
ช่วยกันสร้างจะได้เสร็จไวๆ
สร้างกองทัพ
สร้างทหารเพิ่ม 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 เยอะๆเลยเท่าที่ทำได้
ทหารมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เร็ว
เราโดนบุกละทหารไปจัดการเดี๋ยวนี้เร็วคุ้มกันประชาชนของเราไว้
ศัตรูบุก
สร้างทหารเพิ่ม เยอะๆเลยเท่าที่ทำได้ ทหารไปจัดการเดี๋ยวนี้เร็วคุ้มกันประชาชนของเราไว้
คนนี้ เก็บทอง
มาเก็บแร่ทองเดี๋ยวนี้เลยมาขุดแร่ทอง มาขุดแร่ทอง อ้าวยืนนิ่งทำไมเจอศัตรูบุกเลยไม่ปลูกข้าวต่อเลยปลูกข้าวเดี๋ยวนี้ ทหารมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เร็ว เราโดนบุกละทหารไปจัดการเดี๋ยวนี้เร็วคุ้มกันประชาชนของเราไว้
ศัตรูบุก
อัปเกรดอาบอกธนูแล้วก็เสื้อเกราะของพลทหารของเราเพื่อความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นสร้างทหารเพิ่ม สร้างทหารเพิ่มเยอะๆเลยเท่าที่ทำได้ จัดเต็มมากเราโดนบุกละมาทั้งกองทัพทหารขี่ม้าเต็มเลย
ศัตรูบุกศัตรูบุกโอ้ย
อะไรให้กับทหารทหารจะอยู่ในความทรงจำของประชาชนของเราทุกคน สร้างทหารเพิ่มเยอะๆเลยเท่าที่ทำได้ ว้าวจัดเต็มมาก ถอยก่อนเร็วทหารเรามีมากพอ เราต้องเก็บทหารไว้ปกป้องประชาชน
สร้างกองทัพ
ทหารมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เร็ว สร้างทหารเพิ่ม
สร้างบ้านต่อ โอ้ยพลาดเลยจะเรียงกันซะหน่อย
ช่วยกันสร้างจะได้เสร็จไวๆ สร้างกองทัพ
สร้างบ้านต่อ สร้างประชากรเพิ่ม
สร้างคนอีก อ้าว ยืนนิ่งทำไม เจอศัตรูบุกเลยไม่ปลูกข้าวต่อเลย ปลูกข้าวเดี๋ยวนี้ ปลูกข้าวเดี๋ยวนี้ ปลูกข้าว
สร้างบ้านต่อ
ทหารมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เร็ว สร้างทหารเพิ่ม อัปเกรดเพื่อความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น
ไปเลยไปตัดต้นไม้
สร้างคนอีก โดนบุกอีกแล้ว กำลังมาแล้ว กำลังบุก สัตว์เต็มอีกตามเคย สร้างทหาร เร็วๆ สร้างทหารให้เยอะที่สุดเลย แย่จังเลย ทหารเรามีนิดเดียว เราสู้เขาไม่ได้แน่ๆเลย เท่าที่สร้างได้ แต่ว่าอาหารในการสร้างทหารเราพอแล้ว ทำไงดีนะ มาเร็ว ไปชนคน สร้างบ้านเพิ่ม ปลูกข้าวเร็ว อ้าวบุกมาแล้ว มาใกล้ๆกับแผนที่ที่เราอยู่เลย กำลังขยายอาณาเขตมาศัตรู เต็มเลยอ่ะ เราสู้เขาไม่ได้แน่เลย เยอะมาก อัปเกรด มาประชาชนมา ตรงนี้ สร้าง ทหารเพิ่ม เพิ่มเยอะๆเลย เดินมานี่ เดินมารวมตัวกันตรงนี้เร็ว ทหาร ปกป้องประชาชน ปกป้องอาณาเขต ประเทศเราไว้ มา ทหารเดินมานี่ รวมกัน มารวมตัวกันตรงนี้ สร้างฐานเพิ่ม ปลูกข้าว ปลูกข้าวเยอะๆเลย ในการผลิตอาหาร ที่จะได้สร้างทหารได้เยอะ สร้างทหารเยอะๆ เท่าที่ทำได้ อ้าว ไปตัดต้นไม้ มา ทหารเดินมาตรงนี้มาปกป้องประชาชนตรงนี้ที่ตัดต้นไม้ สร้างทหารเพิ่ม ปลูกข้าวสิจ๊ะ ยืนทำไม ทหารมารวมตัวกันเร็วๆ เราไม่ค่อยมีทหารขี่ม้าเยอะเท่าไหร่ เรามีทหารปกติ จะเยอะกว่า ปลูกข้าว ปลูกข้าวเร็ว ยืนทำไม อัปเกรด สร้างกำแพง สร้างประตู แล้วก็สร้างหอคอย สร้างประชากรเพิ่ม มาเดินมาตรงนี้ จัดให้เดินให้คุมแต่ละจุด ทหารจงมารวมตัวกันที่นี่ ทหารจงมารวมตัวกันที่นี่ มา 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 สร้างทหารเยอะๆเลย เร็วๆเร็วๆมืดแล้ว ค่ำแล้วด้วย ปลูกข้าวเร็ว ประชาชน มาช่วยสร้างกำแพงหน่อย สร้างได้ไหมนะ สร้างตรงไหนดี กำแพง ไม่สร้างแล้ว ปลูกข้าวปลูกข้าว ปลูกข้าวดีกว่าเยอะๆเลย รู้สึก อาหารเรามีน้อยมาก เราต้องปลูกข้าว แล้วก็สร้างคนมาปลูกข้าวให้เยอะๆที่สุด ปลูกเป็นไร่ๆเลย ปลูกบ้านต่อ ถ้าเราสร้างคนเพิ่มเราก็ต้องสร้างบ้านเพิ่มด้วย ปลูกข้าวสิจ๊ะ ยืนทำไมจ๊ะ มา นักบวชมา นักบวชมา อ้าว รั้วยังไม่เสร็จอีก อัปเกรด ปลูกข้าว ปลูกข้าวจ้า มาจ้า สร้างทหารเพิ่มจ้า มาแล้ว เริ่มบุกมาเรื่อยๆเลยทหาร ของศัตรู มามากองกันอยู่ตรงนี้ รั้วเรายังไม่ได้สร้างนะคะตอนนี้ เรากำลังจะสร้างรั้ว สร้างประชาชนเพิ่ม สร้างทหารเพิ่ม แล้วก็ให้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ สร้างทหารเพิ่ม สร้างรั้วเร็วๆสิ ช้าจังเลย มา สร้าง ฐานทัพ ฐานผลิตทหารเพิ่ม เราจะได้มีทหารเยอะๆ สร้างเยอะๆเลย สร้างไว้ตรงนี้เยอะๆเลยให้ครบเลย ทหาร หอกธนู ขี่ม้า สร้างให้หมดเลย สร้างหอคอยด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
สร้างทหารเพิ่มเลย
ขอบคุณค่ะ
พอสร้างอาคารเสร็จแล้วก็สร้างคนเพิ่ม สร้างประชาชนด้วย